หากคุณกำลังมองหาร้านเติม Robux ที่ทำให้การเล่นเกม Roblox ของคุณนั้นง่ายขึ้น วันนี้ผมขอเสนอร้าน JBTopup ร้านเติม Robux ที่ผมนั้นไว้วางใจ นอกจากราคาจะคุ้มค่า คุ้มราคา ยังมาพร้อมกับความไวในการเติมเพียงแค่ หนึ่งถึงสามสิบ นาทีเท่านั้น หากสนใจใช้บริการสามารถ Search Facebook JBTopup หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เอาละครับผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกม Roblox ใน map ของ Anime Vanguards นะครับสำหรับในวิดีโอนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการหาตัวละครหนวดขาวนะครับหรือว่า World Destoryer นะครับที่อยู่ในอัปเดต สิบจุดศูนย์ part ที่สองนะครับสำหรับตัวละครนี้อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นตัวละคร limited ไหมแต่ผมเดาว่าน่าจะไม่ limited ก็คือเป็นตัวละครถาวรนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะย้ายไปอยู่ในโหมดตัวของอ่า Legend Stage อ่าของ One Piece นะครับอ่าอันนี้ผมผมเดานะแต่ว่าณปัจจุบันที่ผมอัดวิดีโอเนี่ยนะครับมันจะมี เอ็น พี ซี หนึ่ง เอ็น พี ซี นะครับที่เป็น เอ็น พี ซี หนวดขาวเนี่ยยืนแล้วก็ให้เรานั้นเข้ากดไปเล่นใน game mode นั้นๆเลยนะครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์วิดีโอนะครับฝากรบกวนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอนะครับรบกวนกดกันด้วยนะครับตอนนี้คือคลิปแต่ละคลิปคือยอดยอดไลค์มันน้อยมากๆนะครับผมอันนี้มันส่งผลต่อช่องผมมากๆเลยนะครับก็รบกวนกันด้วยนะครับโอเคสำหรับตัวละครหนวดขาวเนี่ยนะครับมันหายังไงนะครับอย่างแรกเลยคือปัจจุบันนะครับมันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับให้ไปที่ summon นะครับแล้วก็มันจะมีตัวละครหนวดขาวเนี่ยยืนตรงนี้นะครับชื่อว่า World Destoryer แล้วก็ World Destoryer ตรงนี้นะครับก็คือเอาง่ายๆคือหนวดขาวนั่นแหละนะครับพอเราคุยกับตัวละครนี้นะครับมันจะมี game mode ให้เราเข้าไปเล่นเลยนะครับอันนี้คือกดปุ๊บมันจะเด้งไปหน้าเล่นเลยนะครับต่อมาคือก็จะมีตัวของ World Destoryer ที่เป็น Shop นะครับก็จะมีตัว check foot นะครับไอตัวนี้มันเป็นชิ้นส่วน Evo สำหรับหนวดขาวนะครับแล้วก็จะมี stat chip blah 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 ตรงนี้ reroll นะครับเรียกได้ว่าตรงนี้คือได้ฟาร์มกันแบบแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สาย เอ เอฟ เค นะครับได้ฟาร์มแน่ๆนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นการันตีหนวดขาวนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเกลือแบบว่าเล่นเท่าไหร่ก็ไม่มีหนวดขาวออกมาเลยนะครับก็คือแลกตรงนี้ได้การันตีเลยแต่ผมคิดว่าไม่ต้องนะครับเก็บไว้นะครับหกร้อยเหรียญแล้วก็มาแลกตรงนี้นะครับเพราะว่า Evo ตัวของหนวดขาวเนี่ยนะครับมันใช้เยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะมันตัวละหกร้อยเหรียญเลยนะครับเพราะว่ามันใช้ผลกุละเนี่ยนะฮะอ่า World Destoryer นะครับ World Destoryer นี่นะฮะหกอันครับคือมันเยอะมากครับแล้วทุกคนดูอันนี้ดิคือมันมันต้องใช้เวลามากๆเลยนะครับในการฟาร์มไอ้พวกนี้นะฮะเอาเป็นว่าทำให้ได้หกร้อยนะครับแล้วก็แลกไว้นะครับอ่าประมาณนี้นะฮะตัวของ World Destoryer นะครับหรือหนวดขาวเนี่ยมันหายังไงนะครับแบบหาแบบฟรีๆอันนี้คือมันหาง่ายมากเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าหาง่ายในอัปเดตนี้สุดๆแล้วสำหรับใครที่เอาเป็นสาย เอ เอฟ เค เนี่ยผมว่านะปล่อย เอ เอฟ เค คืนหนึ่งตื่นมาต่ำๆอย่างน้อยสามตัวแน่ๆนะครับเออก็ประมาณนี้อันนี้ผมเล่นเนี่ยมันได้ประมาณสามตัวแล้วนะครับอันนี้ก็มีปล่อย เอ เอฟ เค ประมาณสองชั่วโมงแล้วมัน drop มานะฮะเออก็คือก็เลยปล่อยไปเรื่อยๆเลยคราวนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามันได้ยังไงนะครับมาเล่นยังไงสำหรับ game mode นี้ก็คือให้เรานะครับมากดนะครับแล้วก็เลือก game mode เลยนะครับผมไม่ต้องเอาตัวละครอะไรไปเลยนะสังเกตเห็นป่ะมันไม่ต้องเอาตัวละครอะไรใส่ไปผมจะไปแบบตัวเปล่าๆเลยนะครับคราวนี้มันจะ teleport ไปที่มารินฟอร์ดนะครับ map มารินฟอร์ด ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าไอ้โหมดนี้นะฮะมันใช้เวลานานมากๆคือมันเป็น Infinite Mode นะครับหรือว่าไม่มีจำกัด wave นะครับเราจะออก wave ไหนก็ได้แต่เท่าที่ผมเล่นแล้วเนี่ยนะครับผมจะเล่นประมาณ สามสิบ wave สี่สิบ wave และผมรีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วง สิบ wave แรกเนี่ยเราสามารถที่จะ force นะครับหรือว่าบังคับให้ wave นะจบไวได้โดยการวางตัวละคร damage หน้าๆนะครับประมาณนี้อ่ะวิธีเล่นเล่นยังไงนะครับก็คืออ่าในด่านนี้นะครับมันจะมี stage ที่เป็นบอสพวกนี้ออกมานะครับไอ้บอสพวกนี้นะครับที่เราต้องการเลยนะมันจะมีบอสบอสหนึ่งนะครับมันไม่ได้อยู่ในนี้นะอ่ามันคือตัวของ S นะครับไอตัว S เนี่ยนะครับมันจะ drop เหรียญเยอะนะครับอ่าทุกๆสิบ wave เราจะได้เหรียญแต่ว่าจะได้เยอะจะได้น้อยเนี่ยมันอยู่ที่บอสนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวจะเล่นให้ดูตัวละครทุกคนเห็นว่ามันจะมีตัวนามิมานะครับผมก็จะวางนามิไว้นะฮะตัวนามิก็อ่าตัวละครนี้เล่นง่ายนะครับพอวางปุ๊บเนี่ยก็จะมีตัวของกล่องเอาสมบัติเกิดขึ้นมาแล้วก็เก็บนะครับอ่ะคราวนี้เราก็วางตัวละครแบบอื่นๆไปเลยจะ auto upgrade ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่สะดวกนะครับต่อมาวิธีเล่นของผมเนี่ยนะครับที่ผมเล่นเนี่ยปกติผมจะปล่อย เอ เอฟ เค นะผมก็จะสแปมตัวแล้วปล่อย เอ เอฟ เค แต่ว่าวิธีการผ่าน wave แรกๆเนี่ยทำยังไงก็คือหลังจากที่เราวางตัวเงินอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วใช่ปะเราก็มาวางตัวของ S ตรงนี้นะครับ S หมัดเพลิงตรงนี้นะ เออ นี่นะครับวางไปเลยนะครับคราวนี้นะครับเราก็เอามาเอา S เนี่ยวางตรงช่วงนี้นะครับอ่ะวางไปเลย นี่สแปมไปนะครับสแปมไปตรงนี้ก็น่าจะปึ้งปึ้งปึ้งเพราะว่า S เนี่ยนะครับมันมีตัวของสถานะเผาไหม้ที่ค่อนข้างดีนะเออค่อนข้างแบบแรงเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ เอามาวางตรงนี้อ่านี่ครับยิ่งเราจบ wave ไวเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งดีต่อมาผมจะวางรอนะครับ อ่าอันนี้ก็ช้านิดหนึ่งนะขออภัยด้วยแต่ว่าถ้าเรารีบเคลียร์มอนเท่าไหร่นะครับมันจะยิ่งเร็ว โอเคตรงนี้ก็จะมีตัวของกล่องนะครับให้เก็บนะครับอย่าลืมนะครับเก็บกล่องด้วยใครที่เป็นสายแบบเล่นมือเดินเก็บกล่องนะครับมันจะได้เงินเยอะขึ้นนะฮะ โอเค อ่ะผมก็จะวางเงินไว้คราวนี้ตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะตายแล้วนี่ S ก็จะต่อยบึ้ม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 ตายปุ๊บผมก็วาง S แล้วก็เอา S มาวางตรงกลางตรงนี้นะครับแล้วคราวนี้ผมก็จะตั้ง auto upgrade พวกนี้เลย นี่ตั้ง auto upgrade ให้หมดนะครับกด Z นะครับตรงนี้กด Z นะมันจะมีปุ่ม Z ให้ให้ดูอยู่ตรงนี้ อ่าแล้วคราวนี้ก็ ปล่อยไปเลยนะครับยาวๆเลยนะครับอ่ะอธิบายนะครับสิบ wave จะมีบอสออกมานะครับบอสที่เราต้องการคือบอสตัวของ S หมัดเพลิงนะ S เนี่ยเดินออกมาเนี่ยถ้าเราสังหาร S ปุ๊บเนี่ยเราจะได้เหรียญเยอะขึ้นนะครับปกติเราจะได้ห้าเราจะได้ยี่สิบผมจำไม่ได้ว่าตัวไหนได้ยี่สิบแต่ว่า S เนี่ยได้ห้าสิบนะครับแล้วก็ต่อมาถ้าอยากได้ตัวหนวดขาวนะครับอ่าที่ผมบอกว่าปล่อยไว้ สามสิบ สี่สิบเนี่ยนะครับอ่าประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเนี่ย เพราะว่าตัวของบอสเนี่ยส่วนมากมันจะออกประมาณ wave นั้นนะครับใครโชคดีอาจจะออก wave ยี่สิบหรือสามสิบ สี่สิบก็ได้นะครับหรือว่าบางทีโชคร้ายแบบปล่อยยาวๆไปออก wave แปดสิบอะไรงี้คือมันก็ยากเพราะว่าณตอนนั้นอะ wave แปดสิบอะเลือดบอสมันจะหนามากๆแล้วเราก็จะฆ่ามันไม่ตายนะครับเอออันนี้ก็ผมแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือ wave สัก สามสิบ สี่สิบ แล้วก็รีได้เลยนะครับอันนี้ผมจะขออัพตัว S ตัวนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยว S ตัวนี้อัพตันจะเป็น Full เอ แอล อี แล้วก็จะเคลียร์มอนเร็วนะครับ นี่ อ่าตัวรอผมก็จะวางแบบไม่ทำอะไรนะเออตัวรอนี่คือปล่อยไปเลยนะครับ นี่เดี๋ยวจะมีคนถามว่าทำไมพี่ไม่วางตัวลูฟี่และอัพตันก่อนเพราะว่าผมว่าเราเร่งไปรีบ S เลยทีเดียวให้มัน Full เอ แอล อี เลยดีกว่าจริงๆมันก็ได้เหมือนกันแหละสำหรับใครที่อยากจะมานั่งทำให้ลูฟี่มันเป็นตัวของอ่าลดค่าคอร์สอัปเกรดนะมันก็ได้แต่ผมขี้เกียจนะครับ อ่ะประมาณนี้ นะครับมันเล่นไม่ยากนะมันเล่นค่อนข้างที่จะง่ายนะครับสำหรับโหมดนี้มันเป็นแบบใครทำ เอ เอฟ เค ได้ก็ สบายครับอืมคอนเซ็ปต์มันง่ายมากแค่วางตัวละคร spam spam แล้วก็กดรีช่วง wave สามสิบ สี่สิบก็คือจบนะครับอันนี้ยัง wave เจ็ดอยู่นะ อันนี้ยัง wave เจ็ดอยู่ อันนี้ผมเล่นแบบ full gameplay ให้ดูเลยนะครับจะได้รู้นะครับว่ามันอะไรยังไงนะนี่นะ ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเอฟเฟกต์แล้วกันนะครับขออนุญาตปิดเอฟเฟกต์เพราะว่า เราไม่จำเป็นต้องดูเอฟเฟกต์แล้วอ่า unit effect โอเค damage บาบาอ่ะ นี่นะครับที่เราต้องการนะจำไว้นะถ้า S ออกคือดวงดีนะครับห้าสิบเหรียญถ้าดวงดีมากๆนะครับตัวของหนวดขาวออกก็คือเราสังหารหนวดขาวปุ๊บเราจะได้ตัวละครทันทีเลยนะครับทันทีเลยก็คือกลับล็อบบี้ไปไปเช็คได้เลยนะครับตัวละครเด้งแน่นอนแต่ผมคิดว่า ผมลงตรงนี้ผมอาจจะดวงไม่ดีนะครับผมก็คิดว่าผมคงไม่น่าได้เออไม่น่าได้ เดี๋ยวผมจะปล่อยไปยาวๆเลยนะปล่อย เอ เอฟ เค ไปเลย เอ้ยนี่โอ้ Elite File โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะขึ้นตรงนี้นะ เดี๋ยวมันจะขึ้นตรงนี้เดี๋ยวรอดูกันว่ามันจะขึ้นเป็นยังไง อันนี้ S ผม Full เอ วี แล้วผมก็ขาย S หนึ่งตัวนะครับแล้วผมก็มาวาง S ตรงนี้ อ่านี่ครับทุกๆสิบ wave นะครับมันจะมีตรงนี้ขึ้นนะครับอ้าวสรุปเป็นลูฟี่นะครับลูฟี่เกิดไม่ดีเลยนะครับทุกๆสิบ wave มันจะมีให้เลือกนิสัยนะครับเราก็แล้วแต่เลยนะบางคนได้โมนาดบางคนได้อะไรก็ใส่ๆไปนะครับอันนี้คือไม่ได้อะไรนะครับไม่ได้อะไร นี่ไม่ได้อะไรเลยนะครับ
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้ก็ wave สิบเก้าแล้วนะครับทุกคนดูดิผมเล่นไปสิบนาทีนะครับอันนี้ผมนั่งไปเปื่อยเลยนะยี่สิบ wave ดูผม <laughs> ต้องรอดูว่ามันเป็นบอสอะไรแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นบอส S นะถ้าเป็นบอส S ก็คือเราจะได้เหรียญแบบลืมๆเลยนะครับอ้าวเป็นบอสซันจิโอ้ได้สิบเหรียญดูดิเนี่ยเป็นบอสซันจิถ้าเราฆ่าได้มันก็ไม่น่าได้อะไรเยอะป่ะอ่าเนี่ยจริงๆเราจะทิ้งไป wave สามสิบก็ได้นะอันนี้แล้วแต่แล้วแต่คนนะครับเออแล้วแต่คนแต่ผมคิดว่า ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ประมาณนี้ถือว่าถือว่าโอเคแล้วนะครับแต่ใครที่แบบเฮ้ยผมเป็นคนที่เล่นเกมอื่นด้วยไม่ได้โฟกัสที่ Vanguard อย่างเดียวผมแนะนำว่าวางตัวละครให้มันครอบคลุมนะครับอย่างเช่นอันนี้เห็นว่าครอบคลุมแล้วผมก็ปล่อยเลยอย่างเอาตัวนี้มาวางตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูดีเหมือนกันนะครับเออก็คือมันจะตีแบบเออเขาเรียกครอบคลุมแล้วคุมระยะมากกว่าแล้วเราก็จะปล่อย เอ เอฟ เค ได้นานมากๆนะครับอันนี้สำหรับคนที่เป็นสายแบบเล่นยิงยาวนะครับแต่ใครที่ขี้เกียจก็รีก็ได้ครับแบบเอ้ยสิบ wave รียี่สิบ wave รีอันนี้แล้วแต่นะครับเพราะ wave หนึ่งถึงสิบเนี่ยเราสามารถที่จะ skip ได้โดยการวางตัวละครเยอะๆอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมประมาณนี้นะฮะแล้วก็หลังจากที่หนวดขาวเดินออกมานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะเราสังหารปุ๊บเนี่ยเลือดมันน่าจะประมาณสองล้านสามล้านมั้งถ้าช่วงประมาณ wave ต้นๆแต่ถ้าไป wave หกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยเลือดแม่งเป็นหลักสิบล้านเลยนะครับมันจะฆ่ายากมากนะครับก็นั่นแหละอย่างที่บอกทำไมมันถึงต้องรีนะครับเออเพราะว่ายิ่งนานเข้านานเข้าตัวมอนมันสเกลเลือดสูงขึ้นบางทีมอนเราพวกนี้ที่เรา เอ เอฟ เค ไม่ได้ใส่นิสัยไปอ่ะมันอาจจะแบบตีไม่ไหวนะครับแต่ถ้าเกิดใครสุ่มได้นี่โมนาดก็ก็ดีนะหมายถึงว่าทุกๆสิบ wave ยี่สิบ wave อะไรเงี้ยมันจะมีโมนาดนิสัยอะไรมาเนี่ยใส่ๆไปก็ก็ดีเหมือนกันถ้าสมมติคุณโชคดีได้โมก็สบายยาวๆได้เลยนะครับและนี่นะครับก็คือวิธีการหาหนวดขาวในอัปเดตสิบ part ที่สองนะครับในอนาคตอาจจะย้ายไปสักจุดหนึ่งหรือเปล่านะครับก็ต้องรอติดตามดูก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีแล้วกันนะครับว่าหนวดขาวนั้นหายังไงนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับในวิดีโอต่อไปจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผมเพราะว่าหนวดขาวนั้นหาง่ายครับสวัสดีครับ